ความจริงไปไปมามาเหตุการณ์นี้ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของการทรยศ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการก่อการกบฏ สุดท้ายผู้ทรยศก็ต้องถูกกำจัดทุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้มาว่ากันเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศนี่ก็มีหลายประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจนะที่ใช้สงครามเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เริ่มต้นนะผู้ผลิตเกลือใหญ่ในประเทศจีนเรียกร้องให้ประชาชนเลิกกักตุนเกลือ จนขาดตลาดหลังจากญี่ปุ่นปล่อยน้ำเสียลงฟุกุชิมะ นะฮะลงมหาสมุทร <coughs> สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่าประชาชนชาวจีนแห่กันออกกว้านซื้อเกลือจนขาดตลาด ไม่เว้นแม้แต่ร้านออนไลน์ หลังจากญี่ปุ่นปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีที่รับการบำบัดจากมหาสมุทรนะครับ ไม่สนใจคำร้องนะครับจาก IAED ว่าปลอดภัยจริง หนึ่งในชาวเน็ต ชี้ติดตลกฮะเห็นคนกว้านซื้อก็อดใจไม่ไหวแอบสั่งไป10 ถุง ก่อนให้คำแนะนำให้ซื้อเฉพาะเกลือทะเลสาบกับเกลือเหมือง เลี่ยงเกลือทะเลในช่วงนี้ นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าผู้นำเบลารุสนะครับก็เชื่อปริโกจินเครื่องบินตกตาย ไม่ใช่ใบสั่งของวลาดิเมียร์ปูติน เพราะงานหยาบจนเกินไป ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนะครับแห่งเบลารุสนะครับบอกว่าตนเคยเตือนเยฟเกนี พรีโกจิน และ ดัชทรีอุตกินส์นะครับสองผู้นำทหารวากเนอร์หลายครั้งว่าให้ระวังจะมีภัยถึงตัว ก่อนจะเกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่กล้าชีวิตทั้งสองคนขณะเดียวกันก็เชื่อว่าการตายของทั้งสอง ไม่น่าจะเกิดใบสั่งของปูตินนะครับผู้นำของเบลารุสนะครับเผยว่าปริโกจินมองข้ามคำเตือนของเขาสองครั้งสองครา และในระหว่างที่ทหารวากเนอร์ก่อการกบฏต่อต้านผู้นำรัสเซียเมื่อ 24 มิถุนายนตนก็เตือนปริโกจินว่าเขาต้องตายแน่ หากยังขืนนำทหารบุกไปยังมอสโก แต่คำเตือนที่ได้รับจากปริโกจินก็คืองั้นก็ไปลงนรกด้วยกันเลยตายเป็นตาย นะครับ ผมรู้จักปูตินดีเขาเป็นคนคิดสรตะใจเย็นและ ออกจากยืดยาดด้วยซ้ำนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าปูตินเป็นคนทำและอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้มันดูจะหยาบเกินไปนะก็ไม่ใช่มืออาชีพ ซึ่งผู้นำของเบลารุสนะครับได้บอกแบบนั้น ในขณะที่ ไนเจอร์ไฟเขียวมาลีบูรีนากาฟาโซนะครับส่งทหาร เข้านะครับหลังจากที่กำหนดวันดีเดย์ส่วนฝรั่งเศสนะครับไม่สบอารมณ์สหรัฐอเมริกา เดินเกมทางการทูตแก้ปัญหาโวยข่าวมั่วไม่เคยขอใช้น่านฟ้าแอลจีเรีย ในปฏิบัติการโจมตี สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่ได้รายงานว่าการแถลงการไฟเขียวให้ทั้งมาลีและบูกินาฟาโซนะครับ ส่งผลทำให้ทหารเข้าดินแดนได้นะครับ หากอีโควัส ส่งกำลังโจมตีนะครับกำหนดวัน เปิดฉาก รบช่วยประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดบาซูมแล้วนะครับส่วนสองชาติพันธมิตรตะวันตกฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา เกิดเกาเหลาปารีสหัวเสียวอชิงตันเกิด เดินเกมส่งทูตนะครับตัวแทนกลุ่มรัฐประหาร แต่เจ้าตัวปฏิเสธเสียงแข็งไม่เคยขอให้แอลจีเรียใช้น่านฟ้าเพื่อปฏิบัติการทางทหารใน กรุงนีอาเม รอยเตอร์รายงานว่าการแถลงการร่วมนะครับที่กรุงนีอาเมรัฐมนตรีต่างประเทศของไนเจอร์ ยืนยันพร้อมกับสองชาติพันธมิตรได้แก่มาลีและบูกีฟาโซนะครับได้ร่วมกันหารือว่าไนเจอร์อนุมัติทั้งสองพันธมิตรสามารถส่งทหารของตนเองเข้ามาในดินแดนได้หากไนเจอร์ถูกโจมตี ในความขัดแย้งของทหารกลุ่มอีโควัสนะครับการแถลงการชี้ว่ารัฐมนตรี ทั้งสองนะครับ ยินดีต่อการลงนามนะครับหัวหน้าคณะรัฐประหารไนเจอร์ ขออภัยฮะหัวหน้าคณะรัฐประหารของไนเจอร์ พลเอกอับดุลมานทะเชียนีนะครับให้การอนุมัติให้ทหารมาลีและฟูกีนาฟาโซเดินทางเข้ามาดินแดนได้ หากเกิดการโจมตีจากฝั่งของฝรั่งเศสที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหตุการณ์สลดคนเหยียบกันตาย ในสนามกีฬาดามากัสกานะครับมีคนเสียชีวิตไป13ศพเจ็บร้อยกว่าคน เหตุการณ์เหยียบกันตายที่สนามกีฬาในกรุงอันตานานาริโวนะครับเมืองหลวงของ มาดากัสการ์ ทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย13รายได้รับบาดเจ็บกว่า100คน นะครับ ฮานิตรา สสฝ่ายค้านมาดากัสการ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับวิทยุท้องถิ่นว่ามีผู้เสียชีวิต 13 รายได้รับบาดเจ็บ 107 คนขณะที่สภากาชาดส่งเจ้าหน้าที่ ไปยังจุดเหตุเสริมว่ายังไม่ทราบตัวเลขที่แน่นอนแต่มีเยาวชนเสียชีวิต 7 ราย รัฐมนตรีคริสเตียนนะครับดิเซแห่งมาดากัสการ์ได้ มายืนยันตัวเลขเบื้องต้นว่ามีคนเสียชีวิต 12 รายได้รับบาดเจ็บราวๆ 80 คนนะเหตุการณ์เหยียบกันเองเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณ ประตูทางเข้าสนามกีฬาบาเรียนนะครับขณะที่ประชาชนราว 50,000 คนเดินทางไป ร่วมชมการเปิดการแข่งขัน อินเดียโอเชียน อีสแลนด์เกมส์นะครับที่เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะภรรยาหมีก็ยิ้มปริ่มเลยทีเดียวฮะปรากฏว่ารัสเซีย ยอดส่งออกทะเลนะครับไปยังจีนพุ่งหลังญี่ปุ่นนะครับซีฟู้ดญี่ปุ่นถูกแบนจากพิษน้ำเสียฟุกุชิมะ รัสเซียคาดหวังว่าปริมาณการส่งอาหารทะเลไปยังจีนจะเพิ่มสูงขึ้น หลังปักกิ่งสั่งแบนอาหารญี่ปุ่นอย่างครอบคลุมเพื่อทำการตอบโต้ การปล่อย สารปนเปื้อนจากกัมมันตรังสีในนิวเคลียร์ฟุกุชิมะสู่มหาสมุทรนะครับรัสเซียถือเป็น หนึ่งใน ประเทศผู้ส่งออกทางทะเลที่ไปยังจีนมากที่สุดโดยมีผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตส่งออกมากถึง 894 ราย นะครับซึ่งเป็นองค์กรกำกับความปลอดภัยของรัสเซียเมื่อเดือนกรกฎาคม ล่าสุดหน่วยงานได้มีการออกแถลงการว่าต้องการเพิ่มผู้ส่งออกอาหารทะเลไปยังจีนให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้เป็นแผนการดังกล่าวก็มีการเตรียมหารือกับจีนเพิ่มมาตรการความปลอดภัยอาหารทะเลและกฎระเบียบต่างๆ เพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์จากแดนหมีขาวป้อนสู่ตลาดของจีน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนิวซีแลนด์ก็เปิดช่องทางให้ผู้ลี้ภัยยูเครนนะครับได้สิทธิ เป็นผู้พำนักถาวร นิวซีแลนด์ประกาศเปิดช่องทางใหม่ ในการให้สิทธิผู้พำนักถาวรสำหรับผู้อพยพหนีภัยสงครามจากยูเครน รัฐมนตรีกระทรวงผู้อพยพนิวซีแลนด์ได้มีการแถลงว่าผู้ที่เดินทางมาจากนิวซีแลนด์ ด้วยวีซ่าชั่วคราวสำหรับยูเครนก่อนวันที่ 15 มีนาคม 2024 จะสามารถยื่นคำร้องขอเป็นผู้พำนักถาวรได้ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ลี้ภัยยูเครนมีโอกาสเข้าถึง สิทธินี้มากที่สุดผู้ที่ยื่นคำร้องไม่จำเป็นจะต้องสอบวัดระดับภาษาไม่จำเป็นจะต้องเข้าถึงแหล่งทุนที่เหมาะสม และไม่ต้องมีสปอนเซอร์ด้วยนิวซีแลนด์เริ่มโครงการออกวีซ่าพิเศษ นี้เมื่อปีที่แล้วโดยเป็นหนึ่งในมาตรการตอบสนองของรัฐบาลกีวีที่มีต่อสงครามรัสเซีย เป็นฝ่ายรุกรานยูเครนและปัจจุบันมีชาวยูเครนได้อนุมัติวีซ่าประเภทนี้แล้วจำนวน 1,500 คนสาเหตุหลักๆก็เพราะ ประเทศเขาทรัพยากรบุคคลกำลังน้อยลงในขณะที่มาวีเผยรายชื่อผู้สูญหายนะครับจากไฟป่าในรัฐฮาวายเนี่ยนะครับ มากถึง389คนแล้ว ทางการมาวีเผยชื่อผู้สูญหายจากเหตุไฟไหม้รุนแรงอยู่ที่388รายนะครับโดยเจ้าที่ร้องขอให้ประชาชนช่วย แจ้งเบาะแสเพื่อยืนยัน จำนวนที่ชัดเจนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพถ่ายประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นกระแส พ่อค้าหัวใสนำเป็นเสื้อนำเป็นขายเป็นของที่ระลึกนะครับ ภาพถ่ายเพื่อทำประวัติอาชญากรรมของทรัมป์นะครับกลายเป็นภาพฮิตชั่วข้ามคืนโดยถูกนำไปสกรีน ในของที่ระลึกหลากหลายทั้งในกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์และกลุ่มที่ต่อต้านเขา ด้วย นะครับ พิษของ สารกัมมันตรังสีที่ฟุกุชิมะปรากฏว่าญี่ปุ่นก็เตือนพลเมืองในจีนปิดบังตนเอง <coughs> คำสั่งระงับอาหารทะเลของญี่ปุ่นได้ส่งผลทำให้ชาวฮ่องกงบางส่วนพากันต่อคิวยาวเพื่อขอให้บริการร้านซูชิในย่านต่างๆเนื่องจากกังวลว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ได้รับประทานเมนูยอดนิยมของญี่ปุ่นเนื่องจากไม่สามารถ นำวัตถุดิบ สดๆมาจากญี่ปุ่นได้นะครับในขณะที่บูมเบิร์กเผย บันเทิงดันเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นโตขึ้น สำนักข่าวบูมเบิร์กรายงานกระแสข่าวนิยมนะฮะ ที่มี ต่อทัวร์คอนเสิร์ตของ Taylor Swift แล้วก็ Beyoncé 2 ซูเปอร์สตาร์สาวก้องโลกฮะ รวมทั้งรายได้จากภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่แห่งปีอย่างบาร์บี้และออฟเพมไมเออร์นะมีมูลค่าตัวสูงลิ่วแล้วก็เป็นรายได้ของสหรัฐอเมริกา ภาพนาทีปล่อยดาวเทียมของทาง ยานสำรวจของอินเดียแตะล้อผิวดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อย ภาพปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวนาทีหุ่นยนต์สำรวจนะครับเคลื่อนที่ของ ปรัชญานถูกปล่อยลงและดำเนินการออกตระเวนบริเวณ ผิวขั้วดวงจันทร์ในช่วงไม่กี่วันหลังจากที่จันทรายาน 3 ลงจอดครั้งประวัติศาสตร์นะซึ่งก็เป็นยานของอินเดีย ส่วนกองทัพของฟิลิปปินส์นะครับออสเตรเลียทำการซ้อมรบร่วมในทะเลจีนใต้เป็นครั้งแรก กองทัพฟิลิปปินส์และออสเตรเลียนะฮะเปิดฉากการซ้อมรบครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับของฟิลิปปินส์บริเวณทะเลจีนใต้ฮะซึ่งไทยก็เป็น ผู้เกาะติดสถานการณ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่จีนก็จับตามองจากการซ้อมรบร่วมในครั้งนี้ ในเชิงปรากฏการณ์ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะ <coughs> เป็น <coughs> ในเชิงปรากฏการณ์นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะ เป็นเรื่องที่กำลังเกิดสงครามนะครับในแอฟริกานะครับการเกิดสงครามในแอฟริกาตอนนี้ไนเจอร์ มีการประเมินว่าอาจจะมีการส่งทหารของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและ ฝรั่งเศส บุกเข้าทำการชิงตัวนะครับประธานาธิบดีมูกินาฟาโซนะครับซึ่งถูกทหารของไนเจอร์ทำการควบคุมตัว และทำการยึดอำนาจ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็มีการส่งทูตทำการเจรจาฝรั่งเศสเสียดินแดนฝั่งนี้เพราะเคยมีอิทธิพล นะครับก็พยายามจะส่งทหารเข้ารุกรานประเทศอย่างน้อย2ประเทศ นะครับก็เตรียมที่จะทำการตอบโต้ นะครับแล้วก็มีการทำสนธิสัญญาหากฝรั่งเศสนำกำลังบุกเข้ามา ไม่ว่าจะมาลีฟูกีนาฟาโซ ก็จะมาร่วมกันเป็นฝั่งของแอฟริกานะครับในการต่อต้านในส่วนของฝรั่งเศสด้วย เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจตอนนี้เรื่องพรีโกจิน นะครับปรีโกจินผู้นำของกลุ่มวากเนอร์นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าถูกลอบสังหาร นะครับอย่างไรก็ตามผู้นำของเบลารุสก็ปฏิเสธว่าเป็นฝีมือของวลาดิเมียร์ปูตินแต่เขาก็เตือนไปหลายครั้งแล้วอย่างน้อย2ครั้งนะครับในการที่จะ เอากำลังบุกเข้าไปในรัสเซีย นะครับซึ่งปริโกจินก็เคยบอกกับผู้นำของเบลารุสนะครับ ว่าเขาตายเป็นตายตายก็ตายด้วยกันนะฮะสุดท้ายปริโกจินตายก่อนนะฮะซึ่งศพของเขาก็ถูกพบ พร้อมกับเครื่องบินที่ตกและที่สำคัญก็ ถูกตัดคอด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่อังกฤษก็กล่าวหาว่าเป็นโรงละครใหญ่ นะครับของทางฝั่งรัสเซียเพื่อใช้ในการปราบปรามผู้ทรยศ ในวันเกิดการรัฐประหารการแถลงการของวลาดาเมียร์ปูตินได้กล่าวหาปริโกจินว่าเป็นผู้ทรยศก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินว่าการวางกำลัง นะครับในส่วนของ ในการวางกำลังนะครับในส่วนของเบลารุสนะฮะที่ปรากฏว่าผู้นำกลุ่มวากเนอร์ไปตรึงกำลังที่เบลารุสทำให้โปแลนด์ก็มีการตรึงกำลัง ของกลุ่มนาโต้เพื่อป้องกันการรุกรานของนักรบกลุ่มวากเนอร์ แต่ความจริงไปไปมามาเหตุการณ์นี้ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของการทรยศทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการก่อการกบฏ สุดท้าย ผู้ทรยศก็ต้องถูก กำจัดทุกรายไปนะครับ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน